เออถือกล่องให้น้องพี่หน่อย อ่า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆโชว์รูมก่อนเนาะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในยามค่ำคืนนะคะ นานๆทีมาเนาะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้การที่ปรึกษาการขาย Millennium Auto ยุทธคาสาขาลาดพร้าวค่ะ แล้วก็
อ่าดุ๊กนะครับที่ปรึกษาการขายมิลเลนเนียมออโต้ยุทธคาสาขาลาดพร้าวนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ผิดเวลาหรือเปล่าคะดุ๊กไม่เออค่ะ
ใช่ครับผิดเวลาครับเพราะว่าอยากให้ลูกลูกค้าแบบได้เห็นใช่
รถติดอะไรอย่างนี้เนาะ
เปลี่ยนเวลาเรามาไลฟ์บ้างครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็เลยมาพบกับพวกเราในยามค่ำคืนนะคะ กับรถ BMW นะคะ
ครับ
ก็รถเราเป็นรถ BMW นะคะ มาตรฐาน standard ของ dealer บี เอ็ม Thailand เนาะค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้พาชมรอบๆโชว์รูมครับแต่ว่าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถบอกเรามาได้เลยครับ
ก็ ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชม Mercedes-Benz ด้วยเนาะก็
ใช่
เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูรอบๆโชว์รูมเนาะเผื่อว่ามีลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะก็สามารถเอ่อคอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวเราจะพาชมเป็นพิเศษ
ใช่ ใช่ครับ มีซีรีส์สามนะครับแล้วก็มี จี ที ครับซีรีส์สาม จี ที ซีรีส์ห้าครับ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ สอง ครับซีรีส์เจ็ด
แทบจะทุกรุ่นเลยเนาะเอ็กซ์
ใช่ครับ
สาม อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีให้ชมที่สาขาเราแต่ว่ามีรถอยู่ในสต็อกเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาในข้อความหรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ครั้งที่แล้วเราไลฟ์สดตอนกลางคืนก็มีลูกค้าที่รุ่งขึ้นก็มา booking กับเรา
ใช่
ใช
ด้วย
เลยค่ะเนท
่ครับ
ก็ มีคนเข้ามาเยอะยังเอ่ย
สี่คนสี่ร้อย
เดี๋ยวรอ
สวัสดีผู้ชมทุกคนค่ะ
สวัสดีนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ
คันนี้ยังไม่ได้แบบจอดที่โชว์รูมก็ติดจอง
ใช่แล้ว
ใช่
สวยมากขายอยู่ร้านต้นๆเองค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นซีรีส์สามครับสาม สามสามศูนย์ อี นะครับ Plug-in Hybrid ครับ M Sport นะครับ หายากครับตัวนี้ เอฟ สามสิบ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ครับเพราะเรามีรถหมุนเวียนตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น เอฟ สามสิบ จี ยี่สิบ จี สามสิบ หรือว่ารุ่นไหนๆเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ต้องบอกว่าสต็อกเรามีมากกว่า แปดสิบ คันนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะ
ใช่ครับ
ก็สามารถแบบหารุ่นไหนอะไรเงี้ยสอบถามเราเข้ามาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
คือที่โชว์รูมเนี่ยมันอาจจะจอดน้อยเพราะว่ารถอ่ะมันหมุนเวียนแบบมาลงอ่ะเนาะ
ใช่ครับอย่างคันนี้ก็เริ่มต้นที่ห้า ห้าแสนเก้าครับราคา ห้าแสนกลางๆก็สามารถเป็นเจ้าของ BMW ได้แล้วครับ
ได้ อันนี้ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
สนใจรุ่นไหนก็ inbox
ได้ นั้นเดี๋ยวเราลองพาชมทีละรุ่นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมในตัว เอ็กซ์ สอง ต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยหายากแล้วไม่มีแล้วนะคะสำหรับป้ายแดงเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ยังเป็น limited ด้วยเนาะ เป็น เอ่อ เอส ยู วี แต่เป็น เอส ยู วี ขนาดแบบ เหมือนจะกึ่งๆแบบ มีความสปอร์ตในตัวนะคะ คันนี้ก็เป็นสีดำเบาะแดงนะคะ เป็นรถปี
ใช่ครับ สองพันสิบแปด ครับ
ค่ะ
แต่ง M Sport นะครับคันนี้ ให้ตากล้องแพนดูนะครับ
สวยน่าใช้มากๆเลย
เลขไมล์ก็เพียง สี่หมื่น เท่านั้นครับสำหรับรถคันนี้ครับ ยังใหม่ไร้ที่ติเลยครับคันนี้ ดูภายในบ้างครับ เป็น สีแดงนะครับ M Sport
คันนี้นะคะยังมี บี เอส ไอ ถึงเดือนสี่ปียี่สิบสามเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราชมรอบๆนะ จะเห็นว่าคันนี้ลักษณะพิเศษคือเขาจะมีโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู หลายจุดนะคะ จะมีไฟข้างๆ
ใช่ครับนี่เลยครับ เป็นจุดเด่นของ เอ็กซ์ สอง ครับ เอ็กซ์ สอง เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ ครับ S-Drive <coughs> จะพาไปดูภายในบ้างครับ มี Ambient Light นะครับ
โอ้โห สีแดง
สวยงาม
สีแดงน่าใช้มากนะคะ โอ้โห สีแดงสดนะคะ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ต้องบอกว่าแบบใช้น้อยจริงๆนะคะ แล้วก็ทางโชว์รูมเราเหลือ เอ็กซ์ สอง สีดำหนึ่งคันเท่านั้น คันสุดท้ายค่ะ
ใช่ครับ หายากแล้วครับ
แต่ว่านอกจากสีดำเรายังมีสีเหลืองอีกหนึ่งคัน
อืมเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็อันนั้นก็ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยเนาะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หก หนึ่ง ห้า ได้ครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากทักเข้ามาก็จะสะดวกครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าสามารถพิมพ์ได้เลยว่าลูกค้าต้องการอะไร หรือว่าสอบถามเรื่องอะไรครับ เรามีเจ้าหน้าที่พร้อมจะให้คำแนะนำตลอด
ได้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเค
พาไปดูซีรีส์สามบ้างครับ
นะคะ มีใครสนใจอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เนาะ โอ้ เดี๋ยวจะเป็นค่ำคืนที่เหงาเหงา
ใช่ครับ คันนี้ก็เป็น สามสองศูนย์ ดี M Sport นะครับ สีบลูครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ พิเศษสุดๆครับ เพียง สามพัน เท่านั้นครับ สามพัน กิโลเมตรครับ เจ้าของเก่าใช้น้อยมากจริงๆครับ บี เอส ไอ ก็เหลือยาวๆเลยครับ หกปีครับ
เป็นรถปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ ครับ เป็นโฉมใหม่ปัจจุบันปัจจุบันเลยครับ
ต้องบอกว่ารถคันนี้ค่ะ เป็นรถ แบบใช้น้อยมาก รถเราทุกคันนะคะ
ใช่ครับ
สามารถเช็คประวัติ service ของลูกค้าท่านแรกได้นะคะ แล้วก็เรายังตรวจสอบ สองร้อยสิบ จุดตามมาตรฐาน standard ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ
คันนี้ภายในนะครับ แทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นรถใช้งานมาแล้วครับ
ใหม่มากเลยเนาะ
ว่าใหม่มากจริงๆครับ เดี๋ยวดูให้ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่า นี่ครับ
คันนี้ต้องบอกว่าเบาะ
เลขไม่สำคัญ
เลขไมล์ สามพัน เท่านั้นครับ สามพันสามร้อยยี่สิบ กิโลครับ แต่เป็นรถที่ใช้งานมาแล้วครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยมันรถใหม่แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
confirm เลยครับ
Used like very new มากๆนะคะสำหรับ่คันนี้
ใช
ค่ะ ก็โอ้โห สวยมากคันนี้ต้องบอกว่าข้างหลังก็นั่งสบายเนาะแล้วก็ข้างหลังก็ยังแบบใหม่